เอานะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีแฟนเพจแม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ สวัสดีลูกศิษย์ด้วยนะครับ ทุกๆคนนะครับ ทั้งออนไลน์แล้วก็เรียนจริงหน้าร้านนะครับ สวัสดีคนที่ติดตามทั้ง สาม ช่องทางเลยนะครับ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ วันนี้มาถ่ายเตาให้ดูนะครับ เตาที่จะส่งให้ลูกศิษย์นะครับ เผื่อคนที่สนใจอยู่นะ จะได้ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจนะครับ ก็ลูกศิษย์เป็นลูกศิษย์เก่านะครับ ที่อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ กะว่าจะเอาชุดนี้ไปขายงานลอยกระทงนะครับ ซึ่งงานลอยกระทงก็จะเป็นงานที่ขายดีนะครับ คนเยอะนะครับ ก็เลยตัดสินใจสั่งสองชุดไปนะครับสองชุดต่อกันนะครับ <coughs> นะครับ นี่ก็จะวางคู่กันแบบนี้เลยนะ นะครับ ในเซ็ตก็จะประกอบไปด้วยนะครับ มีสายแก๊สวาล์วแก๊สให้ครบนะครับ แผ่นกระจายความร้อนนะครับ มีเบ้าให้นะครับ เผาให้พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็มีฝานะครับ ฝาปิดมีจุกด้วยนะครับ จุกปิดฝาแบบนี้นะครับ ครบชุดเลยนะครับ อันนี้สามารถวางต่อต่อตรงหากันแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะต่อไขว้เป็นตัว L ก็ได้นะครับ อันนี้เรา test ไฟให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ลูกศิษย์ไปถึงก็ หมุนถังแก๊สนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ <coughs> สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ มีเบอร์อยู่นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ หรือว่าจะ inbox มาถามก็ได้ยินดีให้คำแนะนำทุกๆคนนะครับ แม่อินทร์ขนมครกชาววังนะครับ ลงทุนน้อยขายง่ายกำไรดีนะครับ